วันนี้อุกกาบาตจะล้างโลกในเกม Fisch Roblox ครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไประเบิดเกาะใหม่กัน ด้วยการซื้อโทเทมอุกกาบาตครับ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่การซื้อโทเทมธรรมดาครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาอัญมณีที่เอาไว้สร้างเบ็ดกันครับ และเคล็ดลับที่จะทำให้เพื่อนๆประหยัดเงินในการซื้อโทเทมครับ ที่ซื้อโทเทมของเราวันนี้นะครับ อยู่ที่เกาะโรสลิดในภูเขาไฟฮะ เป็นภูเขาไฟที่เดือดดาลอยู่ตลอดเวลา และทางไปซื้อนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เราไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ย ให้มาตรงนี้ด้านขวามือ และจะมีทางขึ้นไปแบบนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึง ตกไปตายชัวร์ โอ้เดี๋ยวนะ กระโดดไม่ได้ครับ ต้องอยู่ห่างๆหินนิดนึงนะครับ อันนี้โดดขึ้นได้เลยเปล่า อ่า ไม่น่าได้นะครับ ต้องออกซ้ายนิดนึง โอเค ไปค่อยๆไป ติดหินเกินนะ โอ้ด้านล่างนี่ลาวาเดือดจัดเลยครับ น่ากลัวเฮ้ย <laughs> โอ้ตกใจ โอ้เกือบไปแล้วครับ สงสัยต้องใช้ชิปล็อกนะครับ ไปงี้ดีกว่า โอเค ทุกคนตามมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่อย่าตกไปนะฮะ ถ้าผมตกเนี่ยอย่าตามไป ดูดิ โอ้โห เสียวสุดๆเลยครับ เราต้องกระโดดขึ้นสับวางนะครับ แบบนี้ต้องค่อยๆไปนะครับ ช้าๆใจเย็นๆ โอ้โห เดี๋ยวนะ ทางขาดนะฮะ นี่เราต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนั้นนะครับ เอานะทุกคน สาม สอง หนึ่ง โดด ยังทำใจไม่ได้ ทำใจแป๊บหนึ่ง กดไลค์ได้ปะ กดไลค์นิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจ โอเค ไป โอ้โห เกือบ นิดเดียวฮะ โอเค ก็ค่อยไต่ขึ้นไป โอ้ ตรงนี้มีลาวานะครับ ทุกคนต้องระวังนะ ไม่งั้นไหม้นะฮะ ถ้าโดนลาวาเนี่ย มันไม่ตายทันทีนะครับ แต่ว่ามันมี เอส พี ด้วย นี่ครับ โทเทมอุกกาบาต ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญครับ แพงจริงๆ อ่ะ ซื้อมาหนึ่งอันนะครับ ไปใช้ให้ทุกคนดู แล้วเดี๋ยวจะบอกวิธีการประหยัดตังค์นะครับ เรียบร้อย เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญจ่ายไปแล้วนะครับ มาครับ มาทดลองที่เกาะใหม่กันครับ เริ่มเลยฮะ เอาละครับ ใช้ไปแล้วนะครับ กำลังจะมาแล้วครับ รอแป๊บหนึ่ง เอาละครับ มาแล้ว เอาเฮ้ย ทำไมไม่ลงอ่ะ อุกกาบาตกำลังตก น่าจะกำลังตกตลอดไปแล้วแบบเนี้ย อะไรวะเนี่ย แล้วเข้าไปใกล้จะตายไหมครับ อยากลองไหม เดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่าว่า ถ้าเราเข้าไปในอุกกาบาตเนี่ย จะตายหรือเปล่า เฮ้ย ไม่ตาย จะบ้า แป๊บหนึ่งนะผมเจอบั๊กครับ ปกติเนี่ย มันต้องระเบิดและเราจะได้เจมแบบนี้นะครับ คือเอาไว้สร้างเบ็ด แต่นี่ อุกกาบาตไม่ตก โอ้พระเจ้า หรือต้องรอ อย่างนั้นลองรอดูไหม นะ รอนิดนึงนะครับ ดูซิว่ามันจะตกหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าตกแล้วล่ะ นี่ผมนอนรอมาสองคืนแล้วนะครับ ยังไม่ตกเลย เอาอย่างนี้ครับ วิธีการประหยัดตังค์นะครับ ในการซื้อโทเทมเนี่ย คือซื้อ Sundew Totem ครับ อันละ สองพัน ที่เกาะซันสโตนนะครับ รีจนกว่าจะได้ ประหยัดกว่าเยอะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ใครไม่รู้ที่ซื้อ อยู่ใกล้ๆเมอร์ลินนะครับ อยู่ในถ้ำของซันสโตน สองพัน เหรียญ ไปจัดเลย